เข้าอยู่เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะฮะ สุดยอดมากเลยครับผม อ่า อันนี้ก็ใช้ลังล่ออ่าท่อซีเมนต์นะครับ มี ไข่ผึ้งและฟีโรโมนของทิต ภูหงษ์ครับผม อ่า นะครับบรรยากาศก็อยู่ มีต้นทุเรียนนะครับผม อยู่เป็น ป่านะครับ อยู่ในสวนยางครับผมตอนนี้อยู่ข้างๆป่าติดป่า นี่ก็เป็นลำห้วยนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างลงไปนี่เป็นลำห้วย นี่ก็ดูผึ้งขยัน นะครับ หาเกสรดอกไม้ครับท่านผู้ชม ยอดมากเลยครับผม ผมขอบคุณครับ อย่าลืม